เราจะรู้ได้อย่างไรว่าพระสูตรไหนเหมาะสมกับเราแล้วเราจะเริ่มต้นตรงไหนสมมติคนเริ่มต้นใหม่พระครูสอนศีลสมาธิปัญญาแต่พอไปอ่านในพระสูตรเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยอาณาจักรของความรู้เนี่ย
อืม
มากมายมหาศาลเลย
เบื้องต้น
คราวนี้เรายังไม่ได้เรียงว่าต้นคืออะไรกลางคืออะไรปลายคือพระสูตรนะครับแต่พ่อครูเรียงเนี่ยเรียงสอนมาตั้งแต่ต้นเนี่ยคือศีลสมาธิปัญญา
ทิฏฐิก่อน
ก็ศีลสมาธิปัญญาก็ถูกแล้ว ก็เรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นก็พระสูตรไหนอธิบายอะไรก็เป็นพระสูตรนั้นอธิบายเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้น เราก็ดูเนื้อหาดิ พระสูตรไหนอธิบาย ต่อเนื่องหรือว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับศีลเกี่ยวกับอะไรพระสูตรนั้นก็อธิบายศีล พระสูตรนั้นอธิบายฌาน พระสูตรนั้นก็อธิบายฌาน พระสูตรไหนอธิบายเรื่องอปนกะ ปฏิปทา พระสูตรนั้นก็อธิบายเรื่องอปนกะปฏิปทา ที่สำคัญที่สุดก็คือ รู้กันอยู่ คำแปลก็แปลกันชัดเจนอปนกะ มันยังไม่ใช่พุทธ ถ้าไม่มีสามข้อนี้มันไม่ใช่พุทธ อปนกะ มันก็ชัดชัดอยู่แล้ว ทำไมมันถึงเผิน และสามข้อนั้นก็บอกชัดต้องสำรวมอินทรีย์ต้องมีเรื่อง อาหารต่างๆ เครื่องกินเครื่องใช้ต้องเกี่ยวข้องโภชเนมัตตัญญุตา ต้องมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในการปฏิบัติธรรมไม่มีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในการปฏิบัติธรรมมัน ลอย
ผมขออนุญาตจำลองความคิดของเขานะพ่อครู
ๆนะ
จำลองความคิดของเขาก็คือเขาก็บอกว่าเขาเดินช้าๆอยู่ในวัดเนี่ยมันก็เป็นการสำรวมเขากินน้อยใช้น้อยก็อยู่ในวัดก็ไม่ได้ใช้อะไรมากมันก็ โภชเนมัตตัญญุตาอยู่แล้ว ในมุมของเขาเสร็จแล้วเขาก็ไปนั่งหลับตา ลักษณะอย่างนี้ส่วนใหญ่ในสังคมก็จะคิดแบบนี้
ก็ไม่เป็นไรคุณคิดอย่างนั้นก็ได้คุณคิดอย่างนั้นคุณก็ได้แค่นั้น ถ้าคุณจะเอาอีกคุณก็มาเข้าใจให้ได้ว่าอย่างนี้มันสำคัญกว่า ตาหูจมูกลิ้นกายกระทบมันมีกามคุณห้าคุณเดินเดินนั่นนั่นมันก็กามคุณห้าที่ไหนแล้ว นะ
พ่อครูเคยอธิบาย
แล้วคุณจะปฏิบัติลดละกามไหมล่ะเนกขัมมะคือออกจากกามคุณยังไม่เริ่มต้นเลย เนกขัมมะคือออกจากกามคุณไม่เริ่มต้นสักที และคุณจะได้ที่ไหนล่ะ เขาแปลกันเต็มๆคำนะว่าเนคขมะว่าออกจากกามออกจากกามเป็นตัวเริ่มต้น ไม่ได้ออกว่าออกจากรูปนะเขาไม่แปลกันนะว่าเนคขมะออกจากรูป
รูปมันละเอียดไปนะ
อย่างนี้เป็นต้น
อนุปุพพิกถาที่ตัดแก่พระยศ
ชัดเจนอนุปุพพิกถาก็ชัดเจน
พ่อครูเคยอธิบายบอกว่าสำรวมเนี่ยหมายถึงเราก็ปฏิบัติอิริยาบถอะไรต่างๆไปเนี่ยแต่ว่าให้อยู่ในศีล มีศีลในกำกับให้สำรวมอยู่ในศีล
ศีลก็เกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับเข้าของ เข้าของเนี่ย ทินนาทานเราต้องให้ไปให้มา มีผู้ให้มีผู้รับ ให้คุณไม่มีพฤติกรรมพวกนี้เลย
รับแต่ของที่เขาให้
คนเดียวคุณอยู่คนเดียวเดียวไม่เกี่ยวอะไรกับใครศาสนาพุทธต้องเกี่ยวกับคน ก็เกี่ยวกับการเชื่อมโยงกับอะไรอะไรต่างๆมันไม่มีกาย มันไม่มีกาย ท่านถึงสำทับว่าต้องสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกาย ก็ไม่เข้าใจความหมายด้วยว่าสัมผัสวิโมกข์แปดด้วยกายคืออะไรก็ละเลย พูดไปก็เท่านั้นนะเพราะว่า มันไม่เอา มันบื้อ พูดไปบื้อแต่เราก็ต้องพูดเพราะว่ามันเป็นความบกพร่องเป็นความไม่ครบ เราก็ต้องพูดให้มันครบ มันผู้ที่เข้าใจก็ได้ผู้ที่ไม่เข้าใจแล้วมันก็ยอมไม่ยอมมาแล้วมันก็บอกว่าเอ้ยอย่างนั้นไม่ถูกไม่เหมือนของเราคุณก็ โง่ไปอีกตลอดกาลนาน ก็ไม่ไปทำไงได้เขาสมัครใจจะโง่
มีอยู่ครั้งหนึ่งครับพระท่านขอพูด เสริมที่ด็อกเตอร์หมูถามมาแล้ว <coughs> เอาคำตอบของเพื่อนที่ผม ที่พูดถึงเพื่อนคนนี้อยู่เสมอนะครับ เพื่อนคนนี้เคยถามผมว่าในอโศกมีขั้นตอนการทำสมาธิยังไงในลองบอกมาเป็นขั้นขั้นสิ ผมยังไม่เข้าใจก็ขอให้เขายกตัวอย่างว่าที่คุณ เข้าใจนะคือมันเป็นยังไง อ้าวถ้าเป็นวัดอย่างที่พวกเราบวชกันมานี่มันก็จะ สอนเบื้องต้นเลยว่าหนึ่งนั่งลงสองขาซ้ายทับขาขวา หรือขวาทับซ้ายขั้นที่หนึ่ง ขั้นสองมือทำอย่างนี้ ขั้นสามหลับตาลงเบาๆขั้นสี่กำหนดลมหายใจเอาสติไว้จมูก ขั้นห้าพยายามนั่นพยายามนี่เนี่ยมันมีขั้นมีตอนอย่างเงี้ยอโศกมีขั้น
แล้วในพระไตรปิฎกมีไหมอย่างนี้
<laughs>
อ้าวทีนี้อธิบาย
ครับ
ฌานของคุณทำยังไง
ครับ
หนึ่งมีศีล
ครับ
สองมีอปนกปฏิปทาสาม
ครับ
สามมีสัทธรรมเจ็ดนี่แหละเป็นฌานหนึ่งสองสามสี่
ครับ ครับ
กับวิชา
ครับ
ก็เอาของพระเจ้ามานี่คือจรณะสัมปันโนนะ
ครับ
แต่ของคุณอยู่ไหนสัมมันสัมปันโนอยู่ไหนพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนั้นนะ
ครับ ผม
มีที่ไหน
ก็ตอบคล้ายๆคนนั้นนี่แหละครับผมตอบว่า
โอ้ ตอบอย่างนี้เลยแล้วเขาว่าไง
ผมตอบว่า ขั้นแรกเลยคือเราก็ตั้งสติสังวรอินทรีย์สำหรับอินทรีย์นี่ เฮ้ยมันไม่เข้าใจเลย <laughs> เขาบอกไม่เข้าใจ <laughs> มันไม่เห็นจะหลับตาตรงไหนเลยมันจะเป็นสมาธิได้ยังไงอะไรประมาณนี้
เขายึดแต่ตรงหลับตานะ คือการปฏิบัติ
อ๋อเป็นว่าสมาธิจะต้องหลับตา
สมาธิ ต้องนั่งหลับตาขั้นตอนทุกอย่างต้องสอดคล้องกับคำว่าหลับตาน่ะถึงจะเรียกว่าสมาธิ
สมาธิจริงๆมันไม่มีในจรณะ15นะครับว่าสมาธิ
ครับเป็นผล
อาตมาก็ตั้งมันเป็นผลของการปฏิบัติธรรมที่กิเลสไม่มี
ครับ
ฐานของการปฏิบัติธรรมแล้วจะเป็นสมาธิอาตมาก็เคยอธิบายไปหมดแล้วว่าจิตของคุณต้องเป็นอุเบกขาเป็นต้นเป็นตัวตั้งเป็นที่ตั้ง
ครับ
เริ่มอุเบกขาแล้ว จิตอุเบกขาจึงจะค่อย ตกผลึก
ครับ
สั่งสมสั่งสมสั่งสมเป็นสมาหิโต
ถ้าจะอัด
ต้องรู้เจโตปริยาน16ไล่มา
ครับ
ไล่มาจนกระทั่งมาถึงสมาหิโตเนี่ย
ถ้าจะ
ซึ่งมันยากที่เข้าใจเพราะว่าเขาเองเขาสั้น เขาไม่เอาอะไรเลยนั่งหลับตาเราสมาธิแล้ว
ครับ
คือมันโมเมหมดเลย อย่างสมาธิมันต้องมีกระบวนการไม่ใช่ไปเอาย่างนั่งคูบัลลังก์หลับตาหายใจออกหายใจเข้าคุณก็ไปหาเรื่องที่จะไปสมถะ องค์ประกอบของสมถะ
กดข่ม มัน
มันไม่มีการ
แค่กดข่ม
นะ
อันนั้นมันจะกดข่มเป็นสมถะอย่างเดียว
กดข่มอย่างเดียว
อืม
เพราะท่าน
เพราะงั้นก็พูดไปถ้าเผื่อว่าเขาไม่เจตนาไม่อยากจะรู้เพิ่มไอ้อย่างนั้นเรารู้อย่างนั้นเราปะโถ มันง่ายจะตายชัด มันจะไปยากอะไรเราแต่อันนี้จะบอกว่ามันไม่ใช่มาเล่นเรื่องยากแต่ว่ามันต้องมาให้ครบ
มันต้อง
มันต้องมาสมบูรณ์แบบ
จริงๆแล้ว
แต่เมื่อคุณจะไม่เอาก็มันไม่เป็นไรไม่เป็นเรื่องของคุณ แต่เราไม่มีปัญหานะ จะให้นั่งแบบนั้นเราก็นั่งนั่งมาตั้งแต่โอ้โหไม่ใช่เล่นๆเหมือนกัน ก็รู้ก็ทำได้มันจะไม่ยากอะไรอย่างนั้นแต่อย่างนี้ที่มันทำสมบูรณ์แบบกว่า
ถาวรกว่า
นะ
ยั่งยืน
จริงๆแล้วปฏิบัต
สมบูรณ์แบบมันมีความครบ
ิ
ตากระทบหูจมูกลิ้นกายใจ
แบบพ่อครูเนี่ย ปฏิบัติแบบพ่อครูเนี่ยง่ายกว่าเยอะเลยนะครับ เพราะมันอยู่ในชีวิตง่ายๆง่ายง่ายกว่าเยอะเลย
ว่าจริงๆแล้วใช่ ใช่ ง่ายกว่าเพราะว่ามันเป็นชีวิตสามัญของมนุษยชาติ
ครับ
ไอ้นั่นไปฝืนความจริง นะ เอาทีนี้เอาเรื่องของคำว่ากิเลสนะ กิเลสที่คุณหลับตา คุณหลับตากิเลสของคุณคุณก็ได้แต่ระลึกเอากิเลสอดีตกิเลสอะไรต่ออะไรมาคิด แต่กิเลสที่ กระทบด้วยตาขนาดนี้กิเลสมันเกิดตอนนี้ มันเป็นความจริง
ปัจจุบัน
ใช่ใช่ เห็นอาการเห็นทุกอย่างนะ
ได้ยินเสียงตอนนี้ นะได้กลิ่นตอนนี้มันเกิดความจริงมันเป็นกิเลสตอนนี้ คุณก็ทำกับกิเลสตอนนี้ อาตมาก็เคยพูดว่า คุณไปขยำขี้ทำไมขี้มันออกไปแล้วก็เอามาขยำนี่ก็ได้ยินใช่ไหมพูดไม่รู้กี่พูด ก็ไม่รู้เรื่อง มาทำเนื้อเนื้อนี่ไปเอาทำไมขี้
ทำ
โอ้ย อธิบายกันถึงขนาดนี้แล้วมันยังบื้ออย่างนั้น มันก็อยากดันทุรังกูจะเอาอย่างนี้วะเองก็เอาของเองก็แล้วกัน นานาสังวาส คุณก็อย่างหนึ่งเราก็อย่างหนึ่ง
หาที่